สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องพังอรทัยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ในคลิปนี้เรามารับชมนะคะ เด็กนโมนะคะ เด็กนโม มาป่วนอะไรบ้านพี่อรทัยอีกเนาะวันนี้นะคะ เด็กนโมมาป่วนบ้านพี่อรทัยจ้า นะคะ <laughs> โอ้เกิดหวงเกิดหวง พี่อรทัยห่วงพ่อด้วยเออพี่อรทัยห่วงพ่อด้วยนะคะ นี่เอ้ยยาเอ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 ากกกลกกกวยนะบะเดียว <laughs> ชอบชอบใจชอบใจชอบมาเล่นบ้านพี่อรทัยนะคะแม่แม่ ชอบมาเล่นบ้านพี่อรทัยนะคะ เพราะว่าบ้านพี่อรทัยมีทราย โอ้โห ทำอะไรลูก ดังมากเลยทำอะไรดังมากเลยนี่ ไม่อายแม่แม่เลยเหรอ โอ้โหนะคะผายลมดังมากนี่ขาหลังโอ้โห ขาหลังมีขาหลังใส่แม่ด้วยโอ้โห นะคะ อ่าน้ำโมน่ารักมากๆนะคะแม่หมูแม่หมูว่าสวัสดีค่ะแม่หมูนะคะ นี่นะคะ อ่าให้พ่อเจแกล้งน้องอรทัยไหมคะดูไม่ทันตอนหัวพ่อค่ะได้นะคะแม่หมูแม่โมบอกแม่โมบอกว่าให้ให้ให้พ่อให้พ่อเตยแกล้งอรทัยดูซิว่าจะห่วงพ่อไหมดิ
มันตีเนาะก็ต้องเอาขาออก นี่แง่เลยขาขา
เฮ้ยนะคะตัวป่วนตัวป่วน สุดยอดโอ้โหมีขาหลังใส่แม่คอนด้วยนะคะน้องน้ำหมู <laughs> ขาหลังฝุ่นตลบใส่แม่คอนด้วยนะคะ เออ นี่นี่นะคะแม่แม่ดูนะคะ ดูเป็นไงคะแม่แม่เป็นไง ความน่ารักของน้องน้ำโมนะคะ วันนี้มาเล่นกับพี่อรทัยอย่างเต็มที่นะคะ วันนี้ <laughs> อ่าทุกครั้งทุกครั้งที่ ที่เดินออกกำลังกายต้องแวะนะคะ ต้องแวะเวลาอ่า ต้องแวะนะคะ ต้องแวะมาหาพี่อรทัยจ้าเอ จ้าเอจ้าเอ เอ้ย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 พี่อรทัย <laughs> มองหาพ่อ <laughs> มองหาพ่อนะคะ มองหาพ่อ พี่อรทัยมองหาพ่อนะคะ โอ้โห เป็นไงล่ะทีนี้ เกิดมีคนห่วงพ่อขึ้นมาแล้วนะคะแม่แม่มีคนห่วงพ่อนะคะ <laughs> เฮ้ยมองหาพ่อไม่เจอใช่ไหมลูก เอ้ยเด้ส่งเสียงด้วยโอ้โห พ่อพ่อพี่เด้อพ่อพี่เด้อดิว่าสัน พ่อพี่ได้ดิน้องนโมอี อี ว้าวว้าวว้าวโอ้โห โอ้ เสียงห่วงพ่อนะคะ เสียงห่วงพ่อด้วยนะคะแม่แม่ นี่เสียงห่วงพ่อนะคะ
ไว้น้ำที่เราใช่
แม่นบ่
ฝากไปจัก
โอ้ยทำอะไรน้องนโม
ห่วงแง่งห่วงแง่ง
ห่วงแห้งห่วงแห้งว่าสันเอ้ยรักพ่อห่วงพ่อมากนะคะโอ้ย น้องน้องเติมพลังอยู่นั่นน้องเติมพลังอยู่เอ้ยไอ้ยาไอ้ยา
กินน้ำแร่ครับหรอครับ ขอขอพอเที่ยวไปหรอก
น้องเติมพลังอยู่นะคะแม่แม่เอ้ยมีเติมพลังด้วยนะคะ แม่หมูว่ากอดไว้เลยค่ะแม่หมูกอดไว้เลยนะคะ
กินแล้วบ่เรียกบ่เรียก
ห่วงมากรักมากนะคะห่วงมากรักมากโอ้โห ห่วงมากรักมากจ้าแม่แม่โอ้ยอย่าพี่อไทยค่ะ
ควรจะควรพ้นกินแล้ว
ห่วง โอ้ ยอย่ากวนมาสัน โอ้ยอย่ากวนอย่ากวนหนูอ้าอ้าอ้าอย่ากวนผมอย่ากวนผมไอ้เป็นไงล่ะ
ออกดาบ
อย่ากวนผมอย่ากวนผมโอ้ยเอาลูกกินให้อิ่มก่อนลูกกินให้อิ่ม <laughs> เอาเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง เอาเปลี่ยนข้างกลัวพี่อไทยแย่งนะคะกลัวพี่อไทยแย่งไปห่วงข้างนู้นได้เลยนะคะโอ้ยห่วงข้างนู้นได้เลยนะคะ อี กลัวพี่อไทยแย่งนะคะแม่แม่ นี่นะคะกลัวพี่อไทยแย่งนะคะน้องนโมผม <laughs> ผมขอกินน้องก่อนแล้วค่ะใช่ค่ะแม่หมู <laughs> มีมีห่วงมีห่วงเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
เปลี่ยนการ ว่าจะเขายิ้มแล้วเราต้องยิ้มอยู่
มีห่วงพี่อไทยด้วยนะคะแม่แม่เขามีห่วงพี่อไทยด้วยอุ้ยไปแล้วค่ะผลไปแล้ว นี่มีห่วงมีห่วงด้วยนะคะมีห่วงด้วย เอ้ยพี่อไทยอย่าไปแย่งน้องลูกอย่าไปแย่งน้อง <laughs> อีหล่าใหญ่แล้วอีหล่าโตแล้วอีหล่ายานมแล้วนะ <laughs>
แม่เนี่ยก็เริ่มมากูเบาแล้ว
กลัว โอ้ยแม่แม่ค่ะมีกลัวพี่อไทยแย่งด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ
ไม่โม้วันนี้เร็ว
น่ารักมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะอ่ะน้องนโมจะกลับบ้านแล้วนะคะดื่ม
ครับขอบคุณครับคุณแม่ทุกท่านทุกคนนะครับเด้
อ่า อ่า คร
อั
บ
ได้ได้ยินแบบมือภาพ
อ่าสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ภาพหน้าว่ากันไหม
เอาสวัสดีครับแม่แม่ก่อน สวัสดีครับแม่แม่ก่อนอุ้ยเอาแล้วสวัสดีเอาแล้ว <laughs> เอาแล้วสวัสดีเอาบ่มีเสียงสวัสดีขอบคุณครับแม่แม่เลยบาดนี้
เอาหันหน้าพร้อมกันสวัสดีคุณแม่เร็ว
อิ่มอิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วหันขางเลยบัดนี้ <laughs> โอ้ยอิ่มแล้วหันขางบัดนี้น้องนโม อีนะคะอีนะคะสวัสดีครับเพื่อนหวาอ่ะน้องนโมก็
เฮ้ยยิ้มแล้วเฉยเลยว่ะนี่ อามิโมสวัสดีนะครับเด้อผมก็กินข้าวกันขอบคุณคร
จะกลับบ้านนะคะแม่แม่น้องนโมจะกลับบ้านเดินทางกลับบ้านนะคะ ไปพักผ่อนแล้วนะคะ อ่าเดินออกกำลังกายนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็
โอ้ยปัดเยี่ยม
อ่าเติมพลังก็อิ่มเรียบร้อยนะคะ ได้เวลานะคะ พักผ่อนนะคะของเด็กน้อยนะคะแม่แม่ได้เวลาพักผ่อนของเด็กน้อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะ รับชมนะคะ ในไลฟ์นี้นะคะ พร้อมกับเด็กๆนะคะ เด็กๆของเราป่วนมากนะคะแม่แม่ค่ะ ชมบรรยากาศป่วนๆของเด็กๆนะคะ แม่ๆค่ะ ไปแล้วอ่ะพี่อรทัยน้องกลับบ้านแล้วลูกเดี๋ยวค่อยเล่นมาเล่นด้วยกันใหม่นะคะ อ่ะบ๊ายบายน้องก่อนบ๊ายบายน้องก่อนลูกบ๊ายบายน้องก่อนลูก บ๊ายบายขอบคุณนะคะ น้องนโมที่แวะมาเล่นกับอ่าพี่อรทัยนะคะอันนี้นะคะ โอ้ยส่งเสียงใหญ่เลยเดี๋ยววันหลังวันหลังค่อยมาเล่นด้วยกันใหม่ลูก เดี๋ยววันหลังให้น้องแวะมาอีกครั้งเด้อนี่ทุกๆครั้งนะคะเวลาอ่าน้องนโมนะคะเดินออกกำลังกายก็จะชอบแวะมาหาพี่อรทัยที่บ้านนะคะแม่แม่ อ่าเวลาไหนพ่อเตยไม่อยู่นะคะก็จะไม่ได้เข้ามานะคะหาพี่อรทัยนะคะแม่แม่ค่ะอ่าถ้าวันไหนพ่อเตยอยู่ก็จะเข้ามาเล่นด้วยกันแบบนี้นะคะแม่แม่อ่าขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะที่แม่ๆนะคะได้เข้ามานะคะพูดคุยกันแล้วก็มานะคะออเดอร์ผลไม้นะคะร่วมสนับสนุนนะคะสมทบทุนนะคะสร้างกันศาสตร์ให้กับน้องไทยของเรานะคะแม่ๆค่ะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยขอบคุณทุกกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะในไลฟ์นี้ในคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ แม่หมูบอกว่าเสียงรถไทยร้อง ใช้เสียงน้องไทยนะคะเสียงรถไทยร้องใช้เสียงน้อง โอ้ โอ้ยน้องกลับแล้วลูกน้องกลับแล้วลูกเอ้ยดีใจนะคะแม่แม่ดีใจใหญ่เลยนะคะ <laughs> เสียงเสียงน้องอรทัยแล้วก็น้องนโมนะคะพร้อมกันเลยนะคะแม่แม่ อ่าจะมีเสียงออกพร้อมกันนะคะเมื่อสักครู่นะคะแม่แม่ค่ะเอ้ยดูมีห่วงมีห่วงพ่อเอ้ยมีห่วงพ่อมีห่วงพ่อนะคะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูค่ะเล่นกับพ่อใหญ่เลย <laughs> โอ้ยหยอกหยอกพ่อใหญ่เลยนะคะดูค่ะ นี่รักพ่อห่วงพ่อนะคะ มีนะคะสาวสาวน้อยรักพ่อห่วงพ่อนะคะแม่แม่ดูนะคะดู โอ้ย อะไรลูก <laughs> โอ้ยกลัวพ่อหนีบ่ลูก <laughs> ส่งเสียงใหญ่กลัวพ่อหนี ไอ้เห็นไหมคะแม่แม่เขากลัวพ่อหนีเขาหนีด้วยนะคะนี่น้องแต่ยังห่วงพ่ออีกเลยสาวสวยนะคะใช่ค่ะน้องกลับบ้านแล้วยังมีโอ้ยกอดกอดด้วยนะคะแม่แม่กอดห่วงพ่อด้วยนะคะเอ้ยไม่ให้พ่อไปไหนนะคะ <laughs> เอ้ไม่ให้พ่อไปไหนนะคะกอดห่วงพ่อไว้เลยนะคะไม่ให้พ่อหนีไปไหนนะคะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะแม่แม่ <laughs> นี่นะคะความรัก นะคะความรัก ความห่วงใยนะคะน้องไทยแล้วก็พ่อควานนะคะแม่แม่อยู่ อยู่เป็นน้องไทย <laughs> ใช่ไหมคะน้อง <laughs> แม่หมูเฮ้ยนี่ส่งเสียงส่งเสียง ส่งเสียงไม่หยุดเลยนะอืมส่งเสียงส่งเสียงไม่หยุดเลยนะคะน้องละไทยนะคะ ส่งเสียงไม่หยุดเลยนะคะแม่แม่ เอ้ยเอ้ยอุ้ยอายานี่นะคะ <laughs> รักพ่อมากนะคะแม่แม่นี่กอด <laughs> ไหวพอเหตุงาน <laughs> ไหวพอเหตุงานวะนั่นแม่โอ้ยเนาะ <laughs> คุยเก่งนะคะ ใช่ค่ะแม่โมคุยเก่งนะคะ มีกอดไว้ไม่ให้พ่อทำงานด้วยนะคะแม่แม่เอ้ยไม่ยอมให้พ่อทำงานต่อนะคะ กอดกอดห่วงไว้นะคะแม่แม่ <laughs> โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นนะคะ <laughs> เอ้ยอะไรจะขนาดนั้นลูก มีกอดมีห่วงไว้ด้วยนะคะ <laughs> โอ้ยสุดยอดนะคะ สุดยอดแน่แน่ <laughs> น่ารักนะคะ น่ารักเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะแม่แม่ <laughs> โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ให้กับคลิปนี้กับน้องไทยของเรากันเยอะๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาพบเจอกันนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ